โอ้นั่นอะ
ตอนนี้เราอยู่ถนนพระยาสุเรนนะครับ ก่อนถึงวัดพระยาสุเรนจะมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือ เขาบอกว่าอยู่ในปั๊มนะครับ
เปิดแปดโมงเช้า ตับอะไรมั่ง
เอาเล็กเนื้อ
ทุกอย่าง
อ่า
น้ำแห้งพิเศษธรรมดา
ธรรมดาน้ำสอง แล้วก็บะหมี่แห้งสอง
บะหมี่เนื้อทุกอย่างสองธรรมดา
อืมธรรมดา เนื้อจะเป็นกระดาษสีเหลืองนะครับ หมูจะเป็นกระดาษสีขาว
อืม
นี่เรามากินก๋วยเตี๋ยวเรือแปดโมงกว่าๆนะครับ น่าจะเป็นการกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่เช้าที่สุด ต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ก่อนถึงวัดพระยาสุเรนนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหัวโค้ง ซึ่งร้านเนี้ยเมื่อก่อนมันจะอยู่ตรงหัวโค้งก่อนถึงวัดพระยาสุเรนนะครับ ซึ่งผมไม่เคยทาน แต่ก็เคยขับผ่านเคยเห็น แล้วก็มีคนใกล้ตัวหลายคนเนี่ยแนะนำมาว่าร้านเนี้ยอร่อยในย่านพระยาสุเรนเขตคลองสามวา ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือแถวๆหัวโค้งตรงนั้นแหละครับ แต่ไอ้ร้านเดิมอ่ะมันไม่อยู่แล้ว เราก็เลยคิดว่าไอ้ร้านที่เราไปกินเนี่ยก็น่าจะเป็นร้านร้านตรงนั้นแต่ย้ายมา ซึ่งล่าสุดน้องพลอยเพิ่งไปรู้มาว่าจริงๆมันไม่ใช่ไอ้ร้านที่เราไปกินน่ะเราเข้าใจผิดมาตลอด ไอ้ร้านหัวโค้งเนี่ยย้ายมาอยู่ในปั๊มปตทนะครับก่อนถึงวัดพระยาสุเรนเดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับว่าอร่อยหรือเปล่า
หมูอันอันนี้หมู
ครับผมครับผม
อันนี้หมูค่ะ อันนี้
โอเค
อันนี้เนื้อค่ะ
โอเคครับเปรี้ยวหวานจะติดหวานนิดหน่อยเผ็ดอยู่ใครไม่กินเผ็ดต้องบอกตามนั้นยี่สิบตามละยี่สิบนี่ก็
ยี่สิบห้า
แคบหมูยี่สิบห้าใช่ได้ ครับตอนนี้เราก็กินก๋วยเตี๋ยวเรือเสร็จแล้วกำลังจะกลับนะครับ ก็เช็คบิลไปสองร้อยกว่าบาท
สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบนะครับผมสี่ชามน้องพลอยสาม อ่ากากหมูเจียวสองแล้วก็มีน้ำเปล่าขนมถ้วยหนึ่งคู่นะครับ เออรสชาติอร่อยนะครับแต่จะเผ็ดหน่อยถ้าใครไม่กินเผ็ดเนี่ยต้องบอกเขาเลยครับเพราะที่นี่รสชาติค่อนข้างเผ็ดนะครับ
มาแบบน้ำคลุกคลิก
ก็ น้ำขลุกขลิกเข้มข้นครับถือว่าโอเคเลยมีโอกาสจะกลับมาซ้ำแน่นอนนะครับ รสชาติจะติดหวานหน่อยนะครับมีเปรี้ยวแล้วก็ติดหวานหน่อยแล้วก็จะเผ็ดหน่อยนะครับถ้าใคร ใครเนี่ยเหมือนน้องพลอยเนี่ยไม่กินเผ็ดเนี่ยก็ถือว่าเผ็ดมากถ้าใครไม่กินเผ็ดก็ต้องแจ้งเขาก่อนนะครับโดยรวมถือว่าโอเคเลยครับ
กินเผ็ด ลืม
ก่อนถึงวัดพระยาสุเรนนะครับปั๊มปตทนะครับใครอยู่โซนคลองสามวาหรือผ่านมา ย่านมีนบุรีคูบอนรามอินทราแถวนี้ก็ลองแวะมา ชิมกันได้นะครับ แต่เราก็อิ่มแล้วเดี๋ยวไปทำธุระต่อครับสวัสดีครับ